อ่าครับผมสวัสดีนะครับสำหรับวันนี้ยี่สิบสองนะฮะกุมภาพันธ์สองห้าหกสี่ครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ เป็นคลิปวิดีโอปิดการขายนะครับผมหกหกหนึ่งศูนย์คันหน้าคาราโลเกียร์กลางครับ นะครับที่ที่ลงขายไว้เมื่อ ประมาณวันที่ ยี่สิบนะฮะสิบเก้า ยี่สิบเดือนประมาณนี้ครับผม คันนี้ปิดการขายแล้วนะครับผม พอดีเฮียจากกำแพงเพชรครับ ตกลงจองเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มารับแล้ววันนี้ครับผม นะฮะวันนี้เอารถเทรลเลอร์มาใส่เลยครับมารับเองนะครับผมคันนี้เฮียมารับเองนะฮะ
อ้าวช่องนู้นอ่ะ
นี่ครับเดี๋ยวแสงมาเนี่ย สำหรับคันนี้เราขายตามสภาพนะครับเป็นรถสภาพ ถึงตามสภาพก็เป็นรถที่สภาพพร้อมใช้งานนะครับ ตัวนี้ปั๊ม เอช ไอ ดี โตหัวฉีดเตี้ยนะครับรุ่นสาม นะครับผมเป็นเก่านอกครับออกจากบริษัท ใหญ่แห่งหนึ่งทางสุพรรณบุรีครับเป็นรถที่ รถที่สภาพพร้อมใช้งานครับผม สวยๆเลยครับ เจ้าของเดิมซื้อมาเกือบล้านนะฮะคันนี้เราขายไปแค่หกแสนสามครับ นะฮะ
ขวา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  เอ๊ะคือล้อลงมา
นี่ สำหรับคันนี้ไปอยู่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับผม สำหรับท่านที่ชื่นชอบรถไถฟอร์ดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรถเช็คสภาพหรือตามสภาพนะฮะ สามารถสอบถามเราได้นะครับ
เฮียขับเองป่ะครับ เฮียขับเองเปล่า เออได้ หักอยู่พอดีเลย เข้าล็อกรถพอดี
อันนี้ครับผมเจ๊นะฮะเจ๊เจ้าของรถมาซื้อครับวันนี้ ถ้าลุกได้เลยเจ๊ตามสบายตามสบาย <laughs> ครับผม
ได้ ไม่ชนไม่ชน ขึ้นแล้วครับ
ขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมนะฮะก็ ต้องขอขอบคุณนะฮะ เฮียอาเจ๊จากกำแพงเพชรนะครับผม
มาจ้ะ
นะฮะ <laughs>
นี่นี่ ไม่ได้ ไปซะด้วย
คลิปนี้จะไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ
เป็นผมไม่รู้นะ
สวัสดีครับ